โตด้วยโอ้ยเยอะโตเลยนะ
เอาแล้วครับ น้าอุ่งซัดแล้วนะครับ
โอ้โห
ตัวงามครับตัวงามครับ
ตัด อ้าวติดเรือเก่า
อ้าว
เฮีย
ตายเลยครับวิ่งเข้าเรือนู่นครับ ตายเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
ขึ้นเรือเลยไหมครับขึ้นเรือเลยไหม
จะลงมา
ขึ้นเรือเลยไหมเฮ้ยเร็วเดี๋ยวสายขาด โอ้โห เอาแล้วครับมาแล้วครับ
อ้าว โอ้อยู่นี่หว่า
มาแล้วครับ โอ้ยตัวงามมากครับ โอ้ยตัวงามครับ
โอ้ย
นี่ครับ
ไอ้ช็อต
ติดเยอะเปล่าติดเยอะมาเอาครีม ล็อกไหม นี่ครับมาแล้วครับโอ้โห
ไซส์ดิสอง
โอ้โหงามครับน้าอุ่งจัดไปนะครับนะสุดยอดครับน้าอุ่งจัดมาแล้วครับ เอาแล้วครับทีนี้ก็เป็นคิวของน้าแป๊ะกับน้าหนุ่มนะครับต้องทำงานกันหน่อยนะครับเร่งกับเวลานิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ ได้เวลาแล้วนะครับหัวน้ำดำนะครับ สับหัวน้ำดำนี่ เขาใช้ในทะเลนะครับไม่เกี่ยวกับน้ำจืดนะครับจริงๆแล้ว
ว่ายังซัดตัวเป็นบี้อ่ะ
โอ้โห กัดบี้ครับกัดบี้ครับ
บี้งอเข้าตัวอ้าตัวเลย
เอาแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับ
ติดสีขาว
ไม่หาหัวหนูกินอย่างนี้รอหนู
ไปหน้านู้นไม่ดีกว่ามั้ง
ป่านี่หามอยู่ตามนี้ต้นไม้นี่เนี่ย
ตีเข้าไปนู่นแหละ
อยู่ตามต้นไม้นี่เนี่ย
ตีทั่ว
เอาครับย้ายครับตอนนี้ย้ายครับ
ตัดตรงนั้นตัว สองตัวแล้วอ่ะ
แล้วแป้บอก 2ตัวแล้ว
ตรงนี้ตัวตรงนู้นตัว
อยู่แถวตามต้นไม้
จัดไม่โดน2ตัวแล้วแขนครับย้ายที่เลยนะครับดูนะครับ นี่ครับเกาะนะครับที่เราเข้ามาตกกัน เข้ามาได้ต้องอาศัยเรือมานะครับ นี่ครับเปลี่ยนหมายเลยครับ แล้วแป้บอ
พี่ตีไปนู่นพอดีเลยนะ
กว่าต้องจัดตรงนี้ครับ
กอไม้นู่นน่ะ
อาจจะมีลุ้นครับ ไปแล้วครับ
นี่อ่ะโซนนี้เลยนะเนี่ย
โอ้โห
เจ้า
นี่ครับ ถ้าต่อจัดให้นะครับ ทีมงาน ขยันขันแข็งกันมากเลยครับแต่ทำงานนี่ใช้ไม่ได้เลยนะครับแต่ตกปลานี่ขอให้บอกนะครับขยันทุกคนนะครับ ไม่มีบ่นว่าเหนื่อยนะครับ เอาแล้วครับ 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 น้าหนุ่มเล่นลูกเจี๊ยบมาแล้วนะครับ ลูกเจี๊ยบดูนะครับ ว่ามีขวดนมมาหรือเปล่านะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ มาแล้ว น้าหนุ่มไม่ยอมนะครับ2 เป็น 2นะครับ นี่น้าหนุ่มศรีสวัสดิ์นะครับ ที่ผมเคยเอาไปลงในกลุ่มบ่อยๆคนนี้เลยครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ยังไม่เห็นโอ้โห
โอ้ย โอ้ดู
หลุดไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
พอดีเลยอะ
ไม่เป็นไรครับ เริ่มกันใหม่ครับ